ครับก็สวัสดีชาว YouTube และผู้ติดตามใน Facebook ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nine on Street Channel หาทำมันไปเรื่อยนะครับ Street HO วันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการรีวิวแต่ไม่ใช่รถจักรนะครับวันนี้ แล้วก็กลับมาอยู่ใน Layout ที่คุ้นเคยกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยจะเป็นRolling Stock Car นะครับ ก็จะเป็นรถBox Car เป็นของค่าย Athearn นะครับ Ready to roll นะฮะก็จะเป็นวันนี้มา 4 คันนะครับ มีแบบเฮก3คันแล้วก็ 1 คันนะครับ แต่เป็นแบบเดียวกัน เป็นรถของ Rail Box นะครับ e l r y นะครับ 50 ฟุต FMC นะครับ Exterior Post นะฮะคือมันเป็นรถที่เขาเรียกอะไรเป็นรถที่มีมานานแล้วสำหรับ Rail Box Car นะฮะแล้วตอนนี้เริ่มเป็นรถที่หายากเป็นลายที่วิ่งอยู่ในสายการเดินรถของ Norfolk Southern แล้วก็ CSX ครับที่เห็นกันบ่อยสุดนะ ส่วนมากก็จะไปอยู่ที่นิวยอร์กจอร์เจียอะไรพวกนี้นะครับสองแบบนะครับ แบบแรกก็จะเป็นแบบสามคันเนี้ยเป็นแพ็คสามคันเนี่ยมานะครับ ก็จะเป็นแบบที่ดูค่อนข้างใหม่นิดนึงนะครับ เป็นแบบใหม่นะ ก็คือการ paint การอะไรของเขาเนี่ยจะดูเป็นแบบเพิ่งออกจากโรงงานอะนะครับจะง่ายจะดูใหม่หน่อย ส่วนตัวนี้นะครับเป็นแบบ paint for กีมนะครับ ก็คือเป็นรูปแบบที่ใช้งานมาแล้วนะครับ ผ่านการใช้งานมาแล้วแล้วสีเริ่มซีดนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบนี้ จริงๆเนี่ยผมมีอยู่ 4 คันนะครับ อีกคันหนึ่งลง layout ไปแล้วนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นคันที่เสริมมานะฮะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่จะเยอะมากไปกว่านี้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูdetail กันว่า Athearn Ready to roll เนี่ย detail และรายละเอียดเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ แต่แน่นอนครับ ความสมจริงหรือความที่เป็น highly detail มันก็จะลดน้อยถอยลงไป เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับ ในรูปแบบแพ็กเกจ3คันนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ยังไม่ได้แกะนะดูดิไอตัว seal quality ยังอยู่เลยนะครับ ผมยังไม่ได้แงะมันออกมาเลยนะเนี่ย อ่ะแล้วลองเรามาแงะกันเลยดีกว่าฮะ โอเค เรียบร้อย ในกล่องเขาก็จะมี นะก็จะมี sign up นะครับ sign up for Athearn New ก็คือไว้สำหรับดูติดตามข่าวสารสำหรับ ผลิตภัณฑ์ รถสินค้ารถจักรจากค่าย Athearn นะครับ ก็จะมีอยู่ 4 แบรนด์หลักของเขานะฮะ อย่างที่บอกฮะ ก็จะมี Ready to Roll Roundhouse นะ Roundhouse นี่เท่าที่ผมดูน่าจะถูกที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ Ready to Roll ก็คือจะเป็นเซตนี้นะครับ ก็ เป็น detail ที่กลางกลางๆครับ แต่ก็ไม่ได้ถูกมากแล้วก็ไม่ได้แพงซะทีเดียว แต่ถ้าเป็น Genesis ปุ๊บเนี่ย คือ เทอร์โบเลยฮะ ใช้คำว่าเทอร์โบดีกว่านะ แล้วก็มี N scale ด้วยนะครับ N scale ด้วย นะ ทีนี้ก็จะมาดูว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ นี่คือ รายละเอียดและ detail สำหรับ combo door นะครับ box car combo door ก็คือมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับแบบประตูแบบซ้ายขวาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ detail ที่เห็นก็คือจะมีอยู่แค่นี้เลย แต่สังเกตดูนะครับ พวก gap บันไดพวกนี้ยังคงเป็น gap และบันไดแล้วก็ตัวพื้นนี่จะเป็น photo etch อยู่เห็นไหมฮะ แต่รายละเอียด detail ด้านล่างเนี่ยจะไม่ค่อยชัดเจนเหมือนของ Genesis เขานะครับ ก็จะเป็นให้เห็นมีอุปกรณ์ให้เห็น แต่ไม่มีลายไม่มีไปให้เห็นนั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดู คือ 3 คันนี้นะฮะ ผมก็จะเปิดเป็นแบบ คันเดียวไปแล้วกันนะ <laughs> เพราะว่า มันเป็นแพ็คให้ดูมาแบบ3คันน่ะ แต่ถ้าเกิดจะดู3คันเดี๋ยวลองดูลงไปดูในรางกันอีกทีแล้วกันนะครับ เห็นไหมฮะนี่คือด้านล่าง ด้านล่างเนี่ยเขาก็จะเป็น ถังลมหม้อลมอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ reduce มีแค่นี้นะครับ แต่พวกท่อพวกไปอะไรเนี่ย เราไม่เห็นมีนะครับ มันก็จะเป็นแบบโล่งๆอย่างนี้ แต่ที่เห็นเลยก็คือบันไดแก็บ เนี่ยพวกนี้นะครับ ก็คือจะลอยออกมาชัดเจนคือไม่ได้ติดไปกับผนังรถ ตัวนี้ก็จะเป็น photo etch เบรกมือนะครับ แล้วก็บันไดด้านหลังนะฮะก็จะมี detail พวกนี้ติดมาให้ด้านบน ซึ่งค่อนข้างที่จะ สวยงามนะครับ ไม่ได้แย่นะ detail รายละเอียดไม่ได้แย่ซะทีเดียวนะครับ ก็คือว่า ในตามสไตล์ของ Ready to Roll นั่นเองนะครับ อ่ะโอเคทีนี้ เดี๋ยวเรามาดู อีกคันหนึ่งนะฮะ ก็คือ Rail box ครับ Arie เหมือนกันนะแต่ตัวนี้ที่เป็น 50 ใช่เท่ากัน 50 ฟุต 50 ฟุตFMC นะครับ Interior Post ตัวนี้นะ แต่ว่า Paint for Game นะครับ ตัวนี้จะสีมันจะออกเป็นแบบนี้ตุ่นๆ เก่าๆ หน่อยนะครับ คู่มือแน่นอนเหมือนกันนะ ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ ต่างกันแค่สีแค่นั้นเองนะ ตัวนี้คือให้ดูเรื่องของสีนะครับ อ่ะ คันนี้ นี่จะมาดูนะครับความต่างความเหมือนกัน เห็นไหม ในเรื่องของสีนะครับ detail ทุก detail นอกนั้นเหมือนกันทุกอย่างก็จะต่างกันเรื่องสีอย่างเดียวนะครับ อย่างที่เห็นเลย อันนี้คือข้างล่างเนี่ยที่เป็นกีมเนี่ยคือซีดแล้วนะครับ คือผ่านการใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้วนะแล้วก็ตัวที่เน้นตรงเนี้ยที่ทาทำไมสีไม่เหมือนกัน เพราะว่ามันสีซีดเก่าเนี่ยเขาก็ทาทับลงไปเพื่อเขียนเบอร์นะครับ เพื่อเขียนเบอร์ให้ชัดขึ้นนะฮะส่วนนอกนั้นเขาก็ปล่อยซิดไปนั่นเองนะครับนะทีนี้เดี๋ยวลองไปลงรางกันดูดีกว่าฮะในส่วนของ paint scheme นะครับ ก็คือตัวถักล้อเนี่ยก็ยังค่อนข้างที่จะดูใหม่อยู่นะครับ ก็อาจจะต้องไปใส่เรื่อง detail รายละเอียดของการใช้งานพวกสีสนิมลงไปอีกทีนะครับสำหรับสายที่ชอบแต่งเติมนะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็ทำมารองรับแล้วนะครับ ส่วนที่เป็นดูคันใหม่ๆเนี่ยอย่างรุ่นเนี้ยนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับแบบตัวที่ออกมาจากโรงงานเลย ถักล้อก็จะเป็นสีดำนะครับ ก็จะดูแบบใหม่สุดๆออกมาจากโรงงานเลยนั่นเองนะครับ โอเคครับทีนี้เรามาดูเรื่องของตะขอนะครับ ความสูงนะ เห็นไหมก็อยู่ในระดับที่ใช้ได้เลยนะ ทั้งหมดเลยนะครับ3คัน นี่คือ4คัน ใน layout เนี่ยผมแก้ไขใน layout จริงๆมีทั้งหมด5คันนะครับนะ Paint for Game เนี่ยมีทั้งหมด2คัน แล้วก็ box car ที่เป็นคันใหม่เนี่ยในแพ็กเกจเนี่ยมีทั้งหมด3คันนะฮะ3คันนี้เบอร์จะไม่เหมือนกันนะครับ เบอร์จะไม่เหมือนกันเห็นไหมนะครับ ส่วน Paint for Game นี่คือน่าจะเป็น repaint นะครับ เบอร์เนี่ยเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับ detail ก็จะมีอยู่ในลักษณะนี้ เดี๋ยวเราจะลองไปเทียบกับรถคันอื่นดูยี่ห้ออื่นดูบ้างว่าความสูงจะเป็นยังไงนะครับ ความสูงนะครับของตะขอนะครับ ก็คอพ่วงนะครับ ก็ลองดูนะ ฝั่งซ้ายก็เป็นของ Atheran Ready to roll นะครับ ก็คือ Rail Box นะส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะเป็น แทงแก๊สนะครับของ Broadway Limited นะครับ ก็ดูจากความสูงก็ใช้ได้อยู่นะไม่สูงแล้วก็ไม่ต่ำจนเกินไปนะครับกำลังดี นะคือไม่แย่เลยแหละนะครับ นี้เดี๋ยวลองดูอีกสักยี่ห้อหนึ่งนะครับ เป็นของ Intermountain นะฮะเดี๋ยวลองดูนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ เป็นของ Athearn Ready to Roll เหมือนกันนะครับ เป็น Rail Box Car นะครับ แต่ว่าเป็นคันก่อนหน้านั้น ซึ่งมาทั้งหมด 5 คันเนี่ยเท่ากันหมดนะครับ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยเป็นของIntermountain นะครับเป็นตู้ reefer นะครับ ซึ่ง ค่อนข้างที่จะใช้ได้นะครับ ในเรื่องของความสูง ของขอพ่วงนะครับ ซึ่งมันสามารถไปพ่วงกับของ Scale Train ของอะไรได้สบายนะครับ เพราะว่าIntermountain แล้วก็คันนี้เนี่ยพ่วงกับ ของ Scale Train มาเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะ พ่วงร่วมกันได้นะแทบจะทุกยี่ห้อเลยนะครับ ก็ของ Welter ก็ได้ด้วยนะครับ Welter ก็ได้นะฮะ ไม่แย่แต่ Welter ตะขอเขาจะตัวใหญ่ๆหน่อย ของ Athearn เนี่ยเขาจะเป็นพลาสติกนะครับ ฝั่งขวา Intermountain เนี่ยก็จะเป็นโลหะเหมือนกันนะครับ ขอพ่วงโลหะ ก็ค่อนข้างที่จะเหมือนเสมือนจริงอยู่นะ ครับและนั่นก็คือการเปิดกล่องแล้วก็รีวิวเจ้า Rail Box Airy นะครับ 50 ฟุต FMC นะฮะ Interior Post นะฮะ ก็ ทั้งหมดนะครับรายละเอียด detail เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณนั้นนะฮะ ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายสำหรับAthearn Ready to Roll นะครับ จากค่ายนี้นะฮะ ก็ ไม่ได้หวือหวามาก detail ก็ยังพอดูได้แล้วก็ไม่ได้แย่มากนั่นเองนะครับสำหรับ Nine on Street Channel หาทำมันไปเรื่อย Street HO นะครับ ก็วันนี้ก็จะมีอยู่เพียงเท่านี้นะครับ ในตอนหน้าเดี๋ยวเราจะมาทำอะไรกันอีกเนี่ยในสำหรับสาย โมเดลรถไฟอเมริกานะครับ ก็ฝากทุกท่านติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีเลยครับ